อ่านโจทย์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าว่าว่าจะใช้เรื่องอะไรแต่แน่นอนน่ะมีการแบกคานยังไงก็เรื่องโมเมนต์ถูกไหมครับ โจทย์บอกว่า นาย A และนาย B ช่วยกันหามกล่องหนักหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตัน ด้วยท่อนไม้มวลสม่ำเสมอหนูไฮไลท์คำนี้ครับ ท่อนไม้มวลสม่ำเสมอหนักห้าสิบคำว่าท่อนไม้หรือคานหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นที่มันแบกเนี่ย มีคำว่าสม่ำเสมออยู่ในนั้นแปลว่าลง ที่กึ่งกลาง วงเล็บ เอ็ม จี ครับ เอ็ม จี มันจะลงกึ่งกลางคาน คือคุณมีกล่องหนักหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันอยู่แล้วนี่ไงกล่อง หนักหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันอยู่แล้วแล้วตรงกึ่งกลางท่อนไม้คือตรงนี้คุณก็มีน้ำหนักท่อนไม้อีกห้าสิบนิวตันลงตรงกลางด้วย ท่อนไม้ยาวสามเมตรก็แปลว่าด้านนี้สามเมตร ด้านนี้อีกสามเมตรอันนี้โจทย์บอก เห็นไหมครับเราทำทุกอย่างตามโจทย์นะครับเราไม่ได้วาดตามใจเรา และยังไง โดยให้ท่อนไม้อยู่ในแนวระดับแสดงว่าประโยคนี้หมายความว่าสมดุล ท่อนไม้อยู่ในแนวระดับก็คือไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาแปลว่าสมดุล ซึ่ง ตำแหน่งที่แต่ละคนออกแรงกระทำต่อท่อนไม้และตำแหน่งที่ผูกกล่องเป็นดังภาพนี้ นี่คือภาพแรกนะ slash slash ยังไม่ต้องไปอ่านประโยคคำว่าถ้าประโยคหลังคำว่าถ้าเป็นเงื่อนไขใหม่ เธอมาดูรูปนี้ก่อน อ๋อ มีตรงกลางห้าสิบนิวตันซ้ายสามขวาสามมีกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันอยู่ห่างจากกึ่งกลางไปจุดสองเมตรนี่โจทย์บอกนะ แล้วก็มี B เอาไหล่ดัน B เอาไหล่ดันแปลว่าอะไรแปลว่าเกิดแรง F ที่ B boy หนูเขียนไว้ การเอาไหล่ไปวางเนี่ยแปลว่าน้ำหนักกดลงไหล่จะดันขึ้น ฝั่งนี้ก็มีไหล่ของ A เรียกว่า เอฟ เอ ฝั่งนั้นก็เป็นไหล่ของ B เรียก เอฟ บี ซึ่งตอนนี้หนูเงยหน้ามอง ทั้งหมดเนี่ยสามเมตรถูกไหมทั้งหมดเนี่ยสามเมตร ไปแล้ว หนึ่งจุดห้า เมตรตรงนี้ ตรงนี้ไปแล้วจุดสองเมตรแสดงว่าตอนแรกเนี่ย B อยู่ห่างจากกล่อง B อยู่ห่างจากกล่องสามลบจุดห้าเหลือ สองจุดห้า สองจุดห้า ลบออกอีกจุดสองเหลือ สองจุดสาม เมตร นี่ครับ นี่คือตอนแรก B ออกแรงห่างจากกล่อง สองจุดสาม เมตรนี่คือตอนแรก แล้ว A ล่ะ A อยู่ห่างจากจากกึ่งกลางก็ได้เนาะ ทั้งหมดเนี่ยไปแล้วสามเมตร ตรงนี้จุดห้าแสดงว่าเหลือตรงเนี้ย สองจุดห้า โอเค ถ้านับจากกึ่งกลางนะครับ นับจากกึ่งกลางไป A สองจุดห้า นับจากกล่องไป B สองจุดสาม โอเคมันก็จะเหลือระยะห่างเอาแค่นี้ก่อนนี่คือรู้ก่อนยังไม่ต้องทำอะไรเพราะโจทย์ยังไม่ได้ถามโจทย์แค่บอกว่าเป็นดังรูป อ่ะคราวนี้พอโจทย์ถาม โจทย์ถามอะไร ถ้าต้องการให้นาย A และนาย B ออกแรงกระทำเท่ากัน ถ้าต้องการให้ เอ๊ะ ท่อนไม้เออว่ะ ใช่ อุ้ยขอโทษโป๊ะแตกผิดเลย อ่านไม่แตกท่อนไม้ยาวสามเมตรแปลว่าด้านเนี้ยด้านละ หนึ่งจุดห้า <laughs> ช่วยด้วยโอเคแก้เลขแล้วกัน ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผิดพลาดจริงๆ อ่ะอ่ะโอเคแก้เลขนิดนึงนะ ด้านซ้าย หนึ่งจุดห้า ด้านขวา หนึ่งจุดห้า โถชีวิตเนี่ยระวังด้วยนะ หนึ่งจุดห้า เนี่ยไปแล้วจุดห้าเหลือหนึ่ง ไปแล้วจุดสองแสดงว่าตรงนี้เหลือจุดแปดอ่ะขอเขียนใหม่นะครับเป็นจุดแปดนะ ฝั่งขวา หนึ่งจุดห้า ไปแล้วจุดห้าเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากเก่งมาก ดีมากดีมากขอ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 บคุณมากลูก ทีนี้ประโยคเงื่อนไขเขาบอกว่าถ้าต้องการให้นาย A กับนาย B ออกแรงเท่ากันเงื่อนไขแรกเป็นอย่างนี้นะครับหนูเขียนไว้ เอฟ เอ ต้องเท่ากับ เอฟ บี นะเช็ค เอ๊ะ แล้ว เอฟ เอ กับ เอฟ บี มันจะเท่ากันเมื่ออะไร เราก็ต้องมองสมดุลอย่างนี้ครับว่า แรงขึ้นต้องเท่ากับแรงลงนะ หนูดูนะครับแรงยกขึ้นกับแรงยกลงต้องเท่ากันนะเขามีแรงสองคนยกขึ้นก็คือ เอฟ เอ บวกกับ เอฟ บี แต่มีสองแรงดึงลงคือน้ำหนักคานบวกน้ำหนักของ แต่เผอิญว่า เอฟ เอ กับ เอฟ บี เนี่ยต้องเท่ากัน รวมกันแล้วเนี่ย มันต้องกลายเป็นสองร้อยนิวตันนะ อ๋อ จึงได้ว่าจากประโยคนี้ เอฟ เอ ต้องเท่ากับ เอฟ บี คือคนละร้อยนิวตันครับประโยคนี้โจทย์ใบ้มาว่าอย่างนี้ คำว่าต้องการให้นาย A กับนาย B ออกแรงกระทำเท่ากันคือ A ออกร้อย B ออกร้อยนะทั้งคู่ออกรวมกันสองร้อยเพื่อยกกล่องและไม้ได้ นี่คือสิ่งที่ประโยคเขาใบ้ ทีนี้ เขาเลยถามต่อว่า แล้วนาย A จะต้องออกแรงที่ตำแหน่งเดิมอ่ะ fix A ห้ามไปไหน เดิม A ห้ามไปไหนห้ามขยับเข้าขยับออก เขาเลยถามว่าถ้า A ห้ามขยับเข้าขยับออก นาย B จะต้องขยับอย่างไร นาย B จะต้องขยับอย่างไรแปลว่าเงื่อนไขใหม่คุณต้องหา x แปลว่าเงื่อนไขใหม่คุณต้องหา x ถ้าคุณหา x ไม่ได้คุณก็ผิด ถ้า x นับจากกล่องหรือจะนับจากกึ่งกลางแล้วแต่เพราะเขาไม่ได้บอกว่าจุดหมุนคือตรงไหนเลือกเอง ดูนะครับ x ที่พี่เขียนตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องลงตรงนี้หรือลงตรงนี้ก็ได้นะลงตรงไหนก็ได้ตอนนี้เราไม่รู้ไงว่า x ที่เราจะพูดถึงเนี่ย เอาใครเป็นจุดหมุน แต่ที่หนูฟัง เงยหน้ามอง ถ้าตรงนี้เป็นกล่อง ตอนนี้เขาอยู่ห่างจากกล่องจุดแปดใช่ไหม ถ้าเราทำไปทำมาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันห่างจากกล่องเป็นระยะ จุดห้าได้ เนี่ยถ้าถ้าแรงร้อยเนี่ยมึงจะห่างจากกล่องจุดห้านะถ้าแรงร้อยคุณห่างจากกล่องจุดห้าแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องขยับเข้ามาอีกจุดสาม แต่ถ้าไปคำนวณหา x แล้วปรากฏว่า แรงร้อยเนี่ยได้ x เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรแสดงว่าเดิมที่เขาอยู่ห่างกล่องจุดแปดเขาต้องถอยหลังออกไปอีกจุดสาม เข้าใจความหมายไหมครับ อ่ะแล้วจะเอาใครเป็นเกณฑ์หนูดูสิเขาใช้คำว่าออกจากกล่องเข้าหากล่องดังนั้นเราจึงใช้กล่องเป็นเกณฑ์ หนูจำไว้เลยเกณฑ์ของมันนั่นก็คือจุดหมุนครับ เราเอากล่องเป็นเกณฑ์เกณฑ์ที่พี่กำลังพูดคือจุดหมุนครับ อ่ะ โอ้โหเละเทะ วาดใหม่เงยหน้ามองยังไม่ต้องจดก็ได้ หนูเงยหน้ามองนะครับว่าพี่จะวาดใหม่ยังไง ดูนะ เริ่มจากจุดหมุน จุดหมุนเนี่ยคือกล่องนะ จุดหมุนเนี่ยคือกล่องนะ แล้วมีน้ำหนักฝั่งกล่องคือตรงนี้ เป็นน้ำหนักของใครเป็นน้ำหนักของคานตรงกลางหน่อยให้มันกลางๆเหมือนแล้วกันอ่ะตรงนี้นะห้าสิบนิวตัน ห่างจากจุดหมุนจุดสอง ดูต่อ มีแรง F ของ A ที่ดันขึ้น แรง F ของ A ที่ดันขึ้นซึ่ง F คือหนึ่งร้อยใช่ไหม หนึ่งร้อยห่างเท่าไหร่หนึ่งร้อยห่างจากตรงนี้ดูนะครับ ห่างจากตรงนี้หนึ่งเมตร ไปบวกอีกจุดสองแสดงว่าต้องเป็น หนึ่งจุดสอง เมตรมาที่นี่ หน้าที่ของหนูคือ หาซิว่า เอฟ บี ได้ x เท่าไหร่ เอฟ บี ได้ x เท่าไหร่ ถ้าหนูได้ x ออกมาน้อยกว่าจุดแปดแปลว่าหนูต้องขยับเข้าถ้าหนูได้ x ออกมามากกว่าจุดแปดแปลว่าหนูต้องถอยหลัง อ่ะหาเลยครับ จำโมเมนต์ได้ไหมจำโมเมนต์ได้ไหมตั้งสมการโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม จากสมดุลนะครับ สมดุล ซิกมาโมเมนต์ทวน เท่ากับซิกมาโมเมนต์ตาม ทำไมต้องเอากล่องเป็นจุดหมุนคะเอาจุดไหนเป็นจุดหมุนก็ได้ครับฟังใหม่นะ เอา A เป็นจุดหมุนก็ได้ เอาจุดกึ่งกลางเป็นจุดหมุนก็ได้เอากล่องเป็นจุดหมุนก็ได้เอา B เป็นจุดหมุนก็ได้เอาใครเป็นจุดหมุนก็ได้ แต่เนื่องจากพี่มาอ่านช้อย เขาช้อยเนี่ยเขาเทียบกับอะไรครับขยับเข้าหากล่อง ขยับออกจากกล่อง อยู่ที่เดิมไม่ต้องเข้าไม่ต้องออกกล่องแสดงว่าคำเหล่านี้บ่งชี้ว่าเขาอยากให้กล่องเนี่ย fix อยู่ที่จุดหมุน เราจะได้ไม่ต้องไปคิดกล่องคือถ้าเรารู้ว่าตรงนี้เป็นจุดหมุนใช่ไหมเราจะคำนวณหาแรงที่มีระยะ x ไปถึงจุดของกล่องเลย ถ้าเราคำนวณได้ว่า x มันน้อยกว่าจุดแปดแสดงว่ามึงต้องอยู่ประมาณนี้ ขยับเข้ามานะ ถ้าคำนวณว่า x มึงมากกว่าจุดแปดแปลว่ามึงต้องอยู่ตรงนี้นะหมายถึงมึงต้องถอยหลังนะก็คือเข้าหากล่องหรือออกจากกล่องเราดูจากช้อยครับเราจึงบอกว่าให้กล่องเป็นจุดหมุน อ่ะใครจะตอบตอบมา ใครจะตอบตอบมาเดี๋ยวค่อยทวนเรื่องว่าถ้าไปเจอโมเมนต์อีกแบบหนึ่งจะเป็นยังไง ว่าควรเป็นข้อไหนเออถูกต้องครับเก่งมาก ขอบคุณมากที่ที่ที่ทวงว่าเมื่อกี้มัน ด้านซ้ายอย่างละ หนึ่งจุดห้า นะพี่ก็อ่านไม่รอบคอบเองอันนี้เป็นความผิดของพี่เอง ดีมากๆครับ ใครได้คำตอบแล้วตอบมาเลยลูกไม่ต้องกังวล ขอยุบพวกนี้ให้มันเล็กลงหน่อยนะมันรก resize จืบอ่ะขึ้นไป ขยับขึ้นไปหน่อย มันจะได้มีพื้นที่ทด ถ้าใครไม่รู้จักโมเมนต์นะครับหนูฟังจุดหมุนเป็นหลัก จุดหมุนอยู่ตรงนี้นะ แรง เอฟ บี ทำให้เกิดโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเธอคิดถึงเข็มนาฬิกานึกออกไหมมันต้องหมุนจากเลขนี้ไปเนี่ยตามเข็มนาฬิกา เอฟ บี เนี่ยตามเข็ม นี่คือตามเข็ม คราวนี้ดูแต่ เอฟ เอ เนี่ยมันย้อนกลับด้านนี้ใช่ไหมแสดงว่าแรง A เนี่ยทวนเข็ม อ่ะมาดูต่อห้าสิบคือหมุนอ้อมจุดหมุนมาข้างล่างใช่ไหมเธอเธอนึกถึงนาฬิกาไหมแล้วมันหมุนด้านเนี้ยแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันตามเข็มแสดงว่าแรงห้าสิบก็ตามเข็ม งั้นโมเมนต์ทวนมีอันเดียวโมเมนต์ตามมีสองอัน ทวนมีอันเดียวคือใคร คือ เอฟ เอ คูณกับระยะ หนึ่งจุดสอง ส่วนตามเข็มมีสองอันครับหนึ่ง มวลห้าสิบห่างจุดสอง บวก เอฟ บี ห่าง x ครับ ข้อสอบบังคับว่า เอฟ บี กับ เอฟ เอ ต้องเท่ากันนะ ร้อย คูณ หนึ่งจุดสอง ห้าสิบ คูณจุดสองได้สิบ ไปบวกกับร้อยคูณ x ฝั่งนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับสิบบวกร้อย x ย้ายสิบไปลบได้หนึ่งร้อยสิบเท่ากับ หนึ่งร้อย x ย้ายหนึ่งร้อยไปหารปรากฏว่าได้ x ต้องเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะ เนี่ย แปลว่าอะไร ความตอนแรกอ่ะอยู่ห่างจุดแปดเว้ยตอนแรกห่างจุดแปดเว้ยแต่คำนวณออกมาแล้วจริงๆมึงต้องห่าง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง แสดงว่าคุณจะต้องเป็นยังไงครับขยับออกจากกล่องไปอีก ศูนย์จุดสาม ครับตอบงองู อ่ะจดซะ ใครจดเสร็จแล้วยกมือขึ้นนะครับ ได้ไหมโจทย์นี้ค่อนข้างคือมันถามว่ายากไหมไม่ได้ยากแต่มันซับซ้อนตรงที่เอ้ยมันต้องมีตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้นิดนึง สงสัยตรงไหนถามเลย นะครับสงสัยตรงไหนถามเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มหน้าทวนเรื่อง ทวนเรื่อง สมดุลการหมุนนิดหน่อย ทวนเรื่องสมดุลการหมุนนิดหน่อย ทันนะครับใครไม่เห็นบอกนะใครใครงงตรงไหนถามเลยลูก อย่าเพิ่งง่วงแหกตาขึ้นมาก่อน สดชื่น เป็นเย็นวันพฤหัสที่สดใส ใครสดใสกับมึง เฮ้ย โอเคพอได้นะครับ คราวนี้ เรียบร้อยนะ มา เอ่อ ทวนนิดนึงว่าเผื่อบางคนเอ๊ะอะไรคือคูณอะไรอะไรคือตรงคือตามคือต้องเข้าใจเข้าใจอย่างนี้ ในเรื่องของสมดุลเนี่ยลูก ในเรื่องของสมดุลการหมุนเนี่ยครับถ้าเราไปเจอข้อสอบเกี่ยวกับสมดุลการหมุนอยู่เนี่ย เราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าโดยธรรมชาติแล้วการหมุนเนี่ยมันเกิดโมเมนต์ได้ หนูต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าการหมุน หรือ การบิด มันคือโมเมนต์ การหมุนหรือการบิดอะไรก็ตามมันคือโมเมนต์ โมเมนต์นั้นต้องเกิดรอบจุดหมุน โมเมนต์นั้นต้องเกิดรอบจุดหมุน สมมุติ จุดนี้คือถูก fix ไว้ แล้วมีแขนอยู่ด้านนี้ ระยะห่างตรงนี้เรียกว่าระยะ d dog ถ้าสมมุติมีคนออกแรงดึงด้วยแรง F แรงนั้นตั้งฉากกับระยะห่างฟังนะครับ แรงนั้นตั้งฉากกับระยะห่างไปจนถึงบริเวณจุดที่หมุน มันจะเกิดการหมุนด้านนี้ การหมุนด้านนี้มันคือโมเมนต์อะไรครับ โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเราเรียกว่าโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา ซึ่งนิยามของคำว่าโมเมนต์คือเอาแรงคูณกับระยะทางตั้งฉากไปจนถึงแนวแรง แรงคูณกับระยะทางตั้งฉากไปจนถึงแนวแรงหมุนด้านนี้เรียกโมเมนต์ตาม แต่ในทางกลับกัน ถ้า concept เดียวกัน ถ้า concept เดียวกัน แขนออกไปเป็นระยะ D แล้วมีคนออกแรง F ตั้งฉากไปทำให้เกิดการหมุนขึ้นไปด้านนี้เห็นไหม เรานับจุดหมุนเป็นเกณฑ์นะเรานึกจุดหมุนเป็นเกณฑ์ ตามเข็มคือด้านนี้ ตบขึ้นทวนเข็มคือด้านนี้มันจะทำให้เกิดโมเมนต์ ทวนเข็มนาฬิกา เท่ากับ F คูณ D เช่นกัน เห็นไหม ทีนี้เมื่อการหมุนแล้วเกิดโมเมนต์โมเมนต์ก็มีสองทิศคือโมเมนต์ตามกับโมเมนต์ทวนเมื่อมีสองโมเมนต์มันหักล้างกันได้ มันหักล้างกันยังไงครับ ถ้าโจทย์ถาม ฟังนะ ถ้าโจทย์ถามว่า โมเมนต์ลัพธ์ ถ้าพอข้อสอบโควต้ามขมันชอบถาม จงหาโมเมนต์ลัพธ์ เธอวงเล็บ torque สุทธิ คำว่า torque เนี่ยมันเป็นบทศัพท์เก่าในหลักสูตรเก่า torque ก็คือโมเมนต์คือคำเดียวกันจงหาโมเมนต์ลัพธ์จงหา torque สุทธิจงหาผลรวมโมเมนต์โมเมนต์ คำไหนก็ได้ แปลว่าเอาโมเมนต์ตามเข็ม ลบด้วยโมเมนต์ทวนเข็ม นี่คือข้อสอบแบบที่หนึ่ง ถ้าโจทย์ถามว่าจงหาโมเมนต์ลัพธ์นี่หนูก็ไปหาว่าโมเมนต์ตามเท่าไหร่มา โมเมนต์ทวนเท่าไหร่มาเอาโมเมนต์ตามลบด้วยโมเมนต์ทวน ถ้า ได้ค่าบวก ถ้าโมเมนต์ตามชนะนะโมเมนต์ตามเข็มมันเยอะกว่านะเป็นค่าเป็นบวกนะแปลว่าโมเมนต์ลัพธ์จะต้องตามเข็มเพราะว่าตามเข็มเยอะกว่า แต่ถ้าคำตอบออกมาติดลบแสดงว่าโมเมนต์ตามมันน้อยกว่าโมเมนต์ทวนใช่ไหมงั้นโมเมนต์ทวนชนะมันจะเกิดการทวน นี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองที่เราจะเจอคือโจทย์บอกว่าเกิดสมดุล การหมุนนะ การเกิดสมดุลการหมุนแปลว่าอะไรแปลว่าซิกมาโมเมนต์รวมเนี่ย มันจะต้องเป็นศูนย์ คือมันจะต้อง ไม่หมุนหรือถ้าหมุนต้องหมุนด้วยความเร็วคงที่ ฟังใหม่นะครับสมดุลการหมุนก็คือไม่หมุนเลยมึงต้องนิ่ง กับหมุนได้ไหมบอกหมุนได้ หมุนด้วย โอเมก้าคงที่นะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ไม่หมุนหรือหมุนด้วยโอเมก้าคงที่ซิกมาโมเมนต์ต้องเป็นศูนย์นะ อ่ะแล้วซิกมาโมเมนต์จะเป็นศูนย์ได้ยังไงก็อย่างนี้ครับ โมเมนต์ตามลบกับโมเมนต์ทวนมันต้องเป็นศูนย์ พอย้ายลบไปฝั่งตรงข้ามอ๋อ สมดุลก็เลยบอกว่าโมเมนต์ทวนเข็มต้องเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนี่ไงมันเลยเป็นที่มาของก้อนนี้ฉะนั้นหลายคนเวลาทำข้อสอบสมดุลก็จะเริ่มที่เมนต์ทวนเท่าเมนต์ตาม ที่มามันคือก้อนนี้ครับผลรวมโมเมนต์ลัพธ์ต้องเป็นศูนย์ อ่ะจด จดได้ใครจดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้อที่ หกกัน ใครจดเสร็จแล้วยกมือบอกหน่อยนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราซูมเอาให้ดูนี่คือเรื่องสมดุลการหมุนมีแค่นี้ครับ เพราะบางคนบอกเอ๊ะหนูเคยเรียนมีการกลิ้งมีโมเมนต์ความเฉื่อยมีโมเมนตัมการหมุนไม่ต้องแล้วครับนั่นคือหลักสูตรเก่าตัดทิ้ง หลักสูตรใหม่ไม่มีในหนังสือสสวทแล้วไม่ต้องไปกังวล นะครับไม่มีแล้วมีแค่เรื่องของสมดุลการหมุนเท่านั้น